เปิด แปด วิสัยทัศน์รัฐบาลเศรษฐาหวังพาไทยสู่ฮับอุตสาหกรรมโลก รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินได้เพิ่งประกาศวิสัยทัศน์ Thailand Vision ที่มีด้วยกัน แปด วิสัยทัศน์ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการปั้นไทยให้เป็นศูนย์กลางแห่งเมืองอุตสาหกรรมโลก ซึ่งจะครอบคลุมทุกห่วงโซ่อุตสาหกรรมไทย หวังกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ประชาชน ส่วน แปด วิสัยทัศน์ที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง Thailand Indepth มัดรวมมาให้คุณแล้ว วิสัยทัศน์แรกคือการเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยว เน้นเฟ้นหาซอฟต์พาวเวอร์ ดูจุดขายให้ประเทศไทย โดดเด่นในสายตาประชาคมโลก อย่างเช่นการนำเข้าคอนเสิร์ต เทศกาลอาหาร และนำเข้าคนดังเข้าแสดงในประเทศไทย และสู่พื้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นมรดกโลก โดยรัฐบาลจะคอยอำนวยความสะดวก ปลดล็อกทุกข้อจำกัดให้ หรืออย่างในด้านการแพทย์และสุขภาพที่ไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ซึ่งจะนำมาอยู่ในหัวข้อวิสัยทัศน์ที่สอง ผ่านการต่อยอดการแพทย์ไทย สู่ศูนย์ดูแลสุขภาพครบวงจรของโลก ในประเทศครับก็จะเร่งเดินหน้าพัฒนา สามสิบ บาท สู่การรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว เพิ่มอัตราหมอพยาบาล ตอบสนองต่อการรักษาของประชาชน